วันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีประเด็นที่ดุเดือดให้ตามกันมาตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยนะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะค่ะเรื่องของการที่เครื่องบินขับไล่นะคะของรัสเซียนะคะได้บินไปชนกับโดรนของสหรัฐค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต่างฝ่ายนะคะต่างมีการกล่าวหากันว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมผิดพลาดแล้วก็สับเพร่าด้วย แต่ว่าทางรัสเซียค่ะได้ออกมาปฏิเสธนะคะบอกว่าเครื่องบินขับไล่ของทางรัสเซียนั้นไม่ได้บินชนโดรนสหรัฐแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ทางการสหรัฐก็ได้มีการเรียกนะคะเอกอัครราชทูตของทางรัสเซียมาพูดคุยกรณีนี้ด้วยนะคะเพราะกลัวว่าจะลุกลามไปใหญ่ค่ะ
ค่ะ
กองทัพสหรัฐค่ะได้มีการเปิดเผยว่าเครื่องบินขับไล่ซู 27 ของทางกองทัพรัสเซียค่ะไปชนกับโดรน MQ-9 Reaper ของทางสหรัฐอเมริกา บริเวณเหนือทะเลดำในเวลาประมาณ 7:03 น.ของเมื่อวานนี้ตามเวลายุโรปกลางนะคะคือทางกองทัพสหรัฐเนี่ยบอกอย่างนี้บอกว่าโดรนอยู่ระหว่างปฏิบัติภารกิจตามน่านฟ้าสากลนะคะตามปกติเลยเมื่อเครื่องบินขับไล่ของรัสเซีย2ลำเนี่ยค่ะพยายามจะเข้าไปสกัดการปะทะกันก็ส่งผลให้โดรนได้รับความเสียหายจนสุดท้ายนะคะกองทัพสหรัฐต้องมีการบังคับให้โดรนที่ไม่สามารถบินได้แล้วเนี่ยจมลงในน่านน้ำสากล สื่อเขารายงานอย่างนี้เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสะท้อนถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นว่าอาจจะเกิดการเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างสหรัฐแล้วก็รัสเซียท่ามกลางสงครามที่ปัจจุบันณตอนนี้ก็ยังคงระอุก็คือสงครามในยูเครนนะคะ
ค่ะ
ก็นับตั้งแต่รัสเซียไปบุกในยูเครนจริงๆแล้วสหรัฐกับอังกฤษเนี่ยเขาก็เพิ่มการบินลาดตระเวนแล้วก็สอดแนมมากที่ขึ้นด้วยเนี่ยค่ะอันนี้คือภาพโดรนที่ชนแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทางกองทัพสหรัฐเนี่ยเขาบังคับตกลงไปเพราะว่ามันเสียหายนะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่ามีการสอดแนมที่บริเวณน่านฟ้าสากลขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียชี้แจงอย่างนี้บอกว่าตอนนั้นเนี่ยกองทัพอากาศของรัสเซียเขาตรวจจับได้ว่าโดรน MQ-9 ของสหรัฐบินไปในทิศทางที่เข้าสู่พรมแดนของรัสเซียเหนือทะเลดำแล้วใกล้กับคาบสมุทรไครเมียคือโดรนเนี่ยค่ะไปบินปิดสัญญาณสื่อสารดาวเทียมแล้วก็ละเมิดพรมแดนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีสัญญาณว่ามีผู้บุกรุกเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศของรัสเซียก็ต้องขึ้นบินสู่น่านฟ้านั่นเองทางการรัสเซียก็บอกว่าโดรนสหรัฐเนี่ยมีการเปลี่ยนทิศทางกระทันหันด้วยนะตามเวลา 9:30 น.ตามเวลาของรัสเซียค่ะแล้วก็มีการเสียระดับเพดานบินก่อนที่จะล่วงตกลงไปกระแทกผิวน้ำส่วนเครื่องบินขับไล่ของรัสเซียก็ไม่ได้ยิงอาวุธอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ชนกับโดรนสหรัฐด้วยอันนี้กองทัพรัสเซียเขาบอกแบบนั้น
ค่ะ
แต่กองทัพสหรัฐก็บอกว่ามันชนกันจริงๆอ่ะคือเครื่องบินซู 27 นะทั้งสองลำของรัสเซียค่ะบินไปขวางหน้าโดรน MQ-9 ซึ่งนี่เขาบอกว่าเป็นการกระทำที่สะเพร่าไม่สมเหตุสมผลไม่เป็นมืออาชีพ เป็นการกระทำที่ก้าวร้าวของนักบินรัสเซีย ซึ่งเป็นสิ่งอันตรายแล้วอาจจะทำให้สู่ไปถึงการเผชิญหน้าแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยโอ้โหสาดกันไปสาดกันมาแบบนี้เลย
เรียกได้ว่าบานปลายนะคะถึงขั้นที่กระทรวงต่างประเทศสหรัฐก็มีการเรียกพบเอกอัครราชทูตรัสเซียนะคะเพื่อให้เข้ามาชี้แจงต่อกรณีที่เกิดขึ้นก็คือกรณีที่เครื่องบินขับไล่ของรัสเซียไปชนกับโดรนของสหรัฐจนตกทะเลดำซึ่งสหรัฐก็โทษนะคะว่านี่นะเป็นเจตนาของรัสเซีย
ค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ในน่านน้ำสากลแต่รัสเซียก็บอกเหมือนกันว่าสหรัฐนั่นแหละที่เป็นฝ่ายยั่วยุเพราะว่าโดรนเนี่ยเข้าไปในถิ่นของเขาก่อนซึ่งสหรัฐกับรัสเซียก็เหมือนกับว่าจะมีเหตุให้ต้องเผชิญหน้ากันจริงๆแล้วนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ากระทรวงต่างประเทศของสหรัฐเขาก็เรียกตัวนายอนาโตลีอันโตนอฟเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำกรุงวอชิงตันดีซีไปเข้าพบเพื่อที่จะประท้วงเรื่องที่เครื่องบินขับไล่Su-27 ของรัสเซียไปชนกับโดรน MQ-9 Reaper ของสหรัฐในน่านฟ้าสากลซึ่งเรื่องนี้พลอากาศเอกเจมส์เฮกเตอร์ผู้บัญชาการภาคพื้นยุโรปแห่งกองทัพอากาศสหรัฐก็ออกมาแถลงเลยนะคะบอกว่าข้อเท็จจริงเนี่ยคือพฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัยและไร้ความเป็นมืออาชีพของรัสเซียที่เกือบจะทำให้อากาศยานทั้งสองลำตกอากาศยานของสหรัฐและพันธมิตรเนี่ยจะเดินหน้าปฏิบัติการในน่านฟ้าสากลต่อไปและเราเรียกร้องให้รัสเซียปฏิบัติตัวอย่างเป็นมืออาชีพและอยู่ในแนวทางที่ปลอดภัยด้วย แต่แม้ว่าจะเป็นน่านฟ้าสากลนะคะถ้าให้พูดกันตรงๆเนี่ยก็ถือว่าอยู่ใกล้สมรภูมิแนวหน้าของยูเครนที่รัสเซียเขากำลังทำศึกค่ะซึ่งเรื่องนี้เอกอัครราชทูตรัสเซียก็เลยกล่าวโทษสหรัฐเหมือนกันบอกว่าสหรัฐเองนั่นแหละที่แสดงพฤติกรรมไปยั่วยุเขาไปอ้างว่าเครื่องบินขับไล่Su-27
ค่ะ
ของเขาเนี่ย มาชนกับโดรนทั้งที่เครื่องบินขับไล่Su-27 ไม่ได้ทิ้งเชื้อเพลิงหรือว่าบินไปดักหน้าแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาจะชนใบพัดของโดรนด้วย ซึ่งตามที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่าเพนตากอนเขากล่าวหามานะคะ ขณะที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียยืนยันนะคะว่าโดรนเนี่ยตกลงมาเองหลังจากที่บินหลบหลีกด้วยความฉวัดเฉวียนนอกจากนี้ยังพบด้วยว่าโดรนเนี่ยบินโดยปิดช่องสัญญาณแล้วก็เครื่องบินขับไล่ของรัสเซียเองก็เลยถูกส่งขึ้นไปตรวจสอบค่ะการตอบโต้ของเอกอัครราชทูตอันโตนอฟก็มีขึ้นหลังถูกกระทรวงต่างประเทศเรียกพบเพื่อขอคำชี้แจงนะคะซึ่งเขาก็กล่าวอย่างดุเดือดต่อนักข่าวเหมือนกันบอกว่าสหรัฐจะมีปฏิกิริยายังไงถ้าหากว่าคุณเห็นโดรนของรัสเซียอยู่ใกล้กับชายแดนคุณมากๆอย่างเช่นที่ซานฟรานซิสโกหรือนิวยอร์กสำหรับผมเนี่ยมันก็ชัดเจนคุณก็เช่นกันพูดง่ายๆคือถ้าเป็นสหรัฐล่ะถ้าอยู่ดีๆรัสเซียเขาส่งโดรนเข้ามาล้ำเขตน่านฟ้าของสหรัฐจะทำแบบเดียวกันหรือเปล่า
ค่ะ นี่ค่ะ ก็อาจจะคล้ายๆกับการยิงบอลลูนนะคะของจีนตกหรือเปล่านะคะก็เทียบเคียงกันแบบนี้สรุปว่าเรียกทูตของรัสเซียประจำสหรัฐอเมริกาไปพูดคุยแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ทำให้รอยร้าวเนี่ยนะคะคลี่คลายลงไปได้สักเท่าไหร่นะคะซึ่งทางกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเขาก็ยังยืนยันนะคะว่าโดรนเนี่ยนะคะของทางสหรัฐเนี่ยถือว่าละเมิดพรมแดนแล้วก็น่านฟ้าสากลจริงๆเขายังถามกลับไปด้วยนะคะว่าการที่โดรนเนี่ยสามารถบรรทุกระเบิดได้ถึง
ค่ะ ค่ะ
1,700 กิโลกรัม แล้วก็บินเข้าไปในบริเวณนั้นเนี่ยน่าจะเป็นการยั่วยุกองทัพนะคะของทางรัสเซียมากขึ้นด้วย แต่เขาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องไปชี้แจงกับกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็พยายามที่จะให้มันสร้างสรรค์ที่สุด แต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดพยายามที่จะพูดคุยกันก็ออกมาบอกค่ะ อย่างที่คุณมัสยากรบอกไปนะคะ ว่าทางทูตของทางรัสเซียเขาก็ออกมาตอบโต้เลย ว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นทางสหรัฐเจอแบบเดียวกัน ก็คงจะต้องมีการยิงโดรนตกเหมือนกันหรือว่าแบบไปชนโดรนตกหรืออะไรอะไรก็แล้วแต่
ก็ทีใครทีมันประมาณนั้นก็คือถ้าเป็นคุณคุณก็ทำเหมือนกันนั่นแหละอย่ามากล่าวโทษกันเลย
ค่ะ